เปิดแล้วทางลงลอดวงเวียนถนนเลียบคลอง 5 ทางแยกต่างระดับลำลูกกา และติดตามความพร้อมการอำนวยความสะดวกปลอดภัยบนมอเตอร์เวย์ เทศกาลปีใหม่ 2568 หลังจากที่กรมทางหลวงได้ดำเนินงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพทางแยกต่างระดับลำลูกกา พื้นที่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เพื่อแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดสะสมบริเวณดังกล่าว และต่อเนื่องเข้าไปในทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 ซึ่งภาพรวมการก่อสร้างประกอบด้วยส่วนต่างๆ ได้แก่ การก่อสร้างสะพานกลับรถลำลูกกา การก่อสร้างสะพานยกระดับมุ่งหน้าอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี และการก่อสร้างวงเวียนแยกคลอง 5 โดยในเดือนตุลาคม 2567 กรมทางหลวงได้เปิดใช้สะพานกลับรถลำลูกกา เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับรถที่ใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 มุ่งหน้าเข้าอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี และได้เปิดใช้สะพานยกระดับ รองรับรถจากอำเภอลำลูกกา มุ่งหน้าทิศทางวัดมูลจินดาราม และอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หลังจากนั้นกรมทางหลวงได้ปิดแยกสัญญาณไฟจราจร บริเวณทางแยกคลอง 5 อย่างถาวร เพื่อก่อสร้างวงเวียนสำหรับเชื่อมต่อถนนเลียบคลอง 5 โดยวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา การก่อสร้างวงเวียนดังกล่าวแล้วเสร็จ กรมทางหลวงจึงได้เปิดใช้งานทางลงลอดวงเวียน มุ่งหน้าถนนเลียบคลอง 5 เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดบริเวณทางลอดสะพาน อนุญาตเฉพาะรถยนต์ที่มีความสูงไม่เกิน 2.20 เมตรเท่านั้น ซึ่งผลจากการเปิดให้บริการจุดต่างๆของโครงการ สามารถแก้ปัญหาการจราจรบริเวณทางแยกต่างระดับลำลูกกาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนการอำนวยความสะดวกปลอดภัย แก่ผู้ใช้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวง ได้ดำเนินงานดังเช่นทุกเทศกาลที่ผ่านมา อาทิ การดูแลสภาพเส้นทางให้มีความพร้อม การตรวจสอบอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยบนสายทาง ความพร้อมของบุคลากรส่วนต่างๆ เช่น การจัดการจราจร เจ้าหน้าที่ call center ทีมงานกู้ภัย การให้ข้อมูลข่าวสาร และความพร้อมในการให้บริการที่พักริมทางทุกจุดบนสายทาง นอกจากนี้ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทาง ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองจำนวน 3 สายทาง ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ โดยมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทาง ตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ถึงเวลา 24 น.ของวันที่ 2 มกราคม 2568 รวมทั้งสิ้น 8 วัน โดยมีสายทางที่ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทาง ดังนี้ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 สายกรุงเทพ ชลบุรี พัทยา มาบตาพุด ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 สายบางปะอิน บางพลี และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 ช่วงพระประแดง บางขุนเทียน การยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางดังกล่าว จะช่วยบรรเทาปัญหาจราจรติดขัด รองรับการเดินทางกลับภูมิลำเนา และการท่องเที่ยวของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความรวดเร็วและสะดวกสบาย รวมถึงลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน